สวัสดีครับ พบกับชั่งก่อนชก กับ Hongdangsurin มวยไทย7สีวันนี้ ชั่งก่อนชก จะเล่าเหตุการณ์เมื่อเช้าที่ผ่านมาไม่มีราคาต่อรองใดๆทั้งสิ้น เห็นยังไงก็เล่าให้ฟังไปอย่างนั้น คู่หนึ่งนะเหนือ เพชรเอกเกียรติจำรูน เจอกับเหนือธรณีลูกวิทยา เมื่อเช้า ได้คุยกับเพชรเอก บอกเพชรเอก เป็นคนที่ไหนซ้อมที่ไหนซ้อมอย่างไรเพชรเอกบอกว่าพี่ ผมซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติจำรูน ปทุมธานี เพชรเอกถามเทรนเนอร์เทรนเนอร์เป็นใครเพชรเอกตอบว่าไกรสุวิทย์ศูนย์กีฬาหนองกี่โอ้พูดจาดีมาก เมื่อเช้ามาเกินนิดนึงมา 110.5 ลด 0.5 ใช้เวลาแป๊บเดียวก็ผ่าน ส่วนเหนือธรณีคู่ต่อสู้เมื่อเช้าสบายสบาย พี่วิทย์จิตเมืองนนท์พามานะ เหนือธรณีไม่ได้ซ้อมที่กาฬสินธุ์แล้วครับ ตอนนี้มาซ้อมที่จิตเมืองนนท์ถามบอกซ้อมได้นานหรือยัง เหนือธรณีตอบบอกว่า ไอ้มื่อนี้ผมซ้อมมาได้2 อาทิตย์แล้วมาซ้อมภาคกรุงเทพมาได้ซ้อมอยู่ต่างจังหวัด เกิน 0.1 นะมา 110.1 ก็ลดน้ำหนักใช้เวลานิดเดียวก็ผ่าน ทีมงานสตาฟของโปรโมเตอร์กุมารดำเอาทั้งคู่มายืนเทียบกัน เมื่อเช้าเนี่ยหน่วยก้านเท่ากันเป๊ะเลยนะไม่มีใครได้ใหญ่ได้ลอย ใกล้เคียงกันมากคู่นี้ แต่จะต่างกันอย่างเดียวคือที่อายุแค่นั้นเอง เพชรเอกนี่25ส่วนเหนือธรณีเนี่ย20ส่วนคู่2นะคูโบต้าลูกมะขามหวานเจอกับเพชรแสนแสบออสตึกแดง ได้คุยกับคูโบต้าเมื่อเช้ามาสบายๆมาต่ำกว่าพิกัดด้วยนะมา117มา 117.7 มาต่ำกว่าพิกัด ซ้อมอยู่กับพี่เปี้ยวนะซ้อมอยู่กับพี่เปี้ยวลูกมะขามหวาน เทรนเนอร์นะคุณพี่บรรจงช่อเชิญนะเป็นเทรนเนอร์เมื่อเช้าพาเป็นเทรนเนอร์พามา ชั่งปั๊บผ่านเลยมาน้ำหนักขาดชั่งผ่าน ส่วนเพชรแสนแสบเนี่ยซ้อมอยู่นู่นนะสจารวัน ที่อำเภอน้ำเกลี้ยงศรีสะเกษ เมื่อเช้ามาเกินพิกัดนะมา 118.5 มาเกิน 0.5 ใช้เวลาลดประมาณครึ่งชั่วโมง ได้คุยกับน้องเมื่อเช้าเขายืมปากกาหงแดงด้วยเขียนประวัติ เสียแชมป์นะเสียแชมป์สจารวันหรือว่าคมกฤษทองทวีพามาเมื่อเช้าพามาจากน้ำเกลี้ยง ถามบอกซ้อมดีไหมบอกซ้อมดีมาก ไฟสุดท้ายนี่แพ้ซันโวบูมเด็กเซียนวันนั้นก็ คู่ขี้สูสีวันนี้กะว่ามาแจ้งเกิด เมื่อเช้า มาเกิน 0.5 ลดไป 0.5 เป็นนักสู้จากพิบูลมังสาหารอุบลราชธานี ได้พูดจากับนักมวยแล้วก็สบายๆด้วยกันทั้งคู่สีหน้าแววตามาดี ส่วนอีกคู่หนึ่งนะอีกคู่หนึ่งสถานฟ้าเสริมพรวิวัฒน์นี่รองคู่เอก เจอกับวินมรัตนบัณฑิตเมื่อเช้าได้คุยกับสถานฟ้าสถานฟ้ามาคนสุดท้ายนะ มาประมาณ 7 โมง สถานฟ้ามาประมาณ 7 โมงเขาชั่งเกือบหมดแล้ว สถานฟ้าเพิ่งมา สถานฟ้านี่ซ้อมอยู่สุขุมวิท110 101นะ ค่ายอีเมเนนแอร์ปีนี้33แล้วเกิดมกรา30ปีนี้ก็เข้า33ส่วนวินมรัตนบัณฑิตเนี่ยซ้อมอยู่ฝากซ้อมอยู่กับเนี่ยเลย ทีเด็ด99เมื่อเช้าเนี่ยร้อยตำรวจโทสมพงษ์นะสมพงษ์ โบดหอมพามาพี่พงษ์ผมนี่สน.บางซื่อพามาเมื่อเช้า ถามพี่พงษ์บอกพี่พงษ์บอกซ้อมดีไหม ถามพี่นิ่มแฟนพี่พงษ์พี่นิ่มก็บอกว่าซ้อมดี วินเนี่ยเป็นหลานของพี่พงษ์ นู่นอยู่ที่หนองบัวแดงชัยภูมิ ถามบอกซ้อมดีซ้อมดี ไฟสุดท้ายนี่แพ้ นะแพ้วุฒิไกร แพ้วุฒิไกรวจักรวุฒิมา ไฟนี้กะว่าขอแจ้งเกิดเมื่อเช้าได้คุยกัน ถามบอกซ้อมดีนะซ้อมดีตัวมันดำ เวลามันยิ้มนะเห็นแต่ฟัน ส่วน สถานฟ้าของผมเมื่อเช้าถามบอกซ้อมดีผมซ้อมรอรายการตลอดพี่หลังจากแพ้วัลภาเพชรโสภิตมา เพชรภาสโสภิตมา ซ้อมรอรายการตลอดครั้งนี้ก็เหมือนกัน ครั้งนี้คงสู้กันมันน่ะ ส่วนคู่เอกนะคู่เอกเนี่ย นักรบแฟร์เทคเจอกับศิวกรเมื่อเช้าได้คุยกับนักรบนักรบนี่มาคนแรกเลยเมื่อเช้า นักรบบอกว่าพี่ครั้งนี้ผมซ้อมดีมากเลย หลังจาก ชนะ เจมส์ศักดิ์ซูเปอร์มวยไทยยก2ชนะน็อกวันนั้นก็เข้าค่ายเก็บตัวตลอดซ้อมมาเป็นเดือนแล้ว วันนี้เรื่องน้ำหนักไม่มีปัญหา มา137ไม่ต้องลดเลยชั่งเสร็จก็ไปเลย วันนี้นักรบหน้าตาใสปิ้งเลยสูงนะสูงยาวขาวดีหน้าตามาเข้ม มาเข้มมากคือมาแบบดูสายโหดนะ มาสายโหดได้ พูดคุยกับนักรบเมื่อเช้าถามจีปาถะนะถามบอกว่าหลังโควิดเป็นยังไง นักรบบอกว่า ไอ้ หลังโควิดมานี่นะ ค่าโตนี่ได้หน่อยบอกคือก่อนโควิดค่าโตได้หลาย ก็อย่างว่าหลังโควิดนะต่างคนต่างต้องพึ่งพาซึ่งกันและกัน เศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็โอเค ค่าตัวอาจจะได้น้อยแต่อย่างอื่นมีเยอะก่อนค่าตัวก่อนชกหลังชกมีให้ เมื่อเช้าเนี่ยมานู่นนะมากับเทรนเนอร์สีส้มแฟร์เทค ส่วนศิวกรเมื่อเช้าเนี่ยพ่อบ้านโจนะ ผู้จัดการค่ายพามาเองเลยเมื่อเช้าพาศิวกรนี่ซ้อมอยู่พีเค ปีนี้อายุ20 ปีแล้ว เกิดที่ละงูสตูล เมื่อเช้ามาหน้าตาสดใสมากผมถามศิวกรวันนี้ซ้อมมาดีไหมดีโอ้โห ศิวกรบอกว่าซ้อมดีมากพี่ วันนี้กะย่ำแค้น ถามบอก3ฟอร์มหลังเป็นยังไง ศิวกรบอกโอ้พี่เอ๋ย ผมนี่เจอนี่นะไอ้ทักษิณเล็กเนี่ยปวดหัวพี่ อะไรไม่ปวดหัวเรื่องอะไร โอ้มันครบเครื่องมันจะออกฝีมือเจอมันยากเหลือเกิน ก็ถามบอก3ไฟเนี่ยชนะ1ไฟ ถามบอกศิวกรชนะทักษิณนี่ที่น้ำหนักเท่าไหร่ศิวกรบอก136ชนะทักษิณเล็ก หลังจากนั้นล่ะต่อยน้ำหนักเท่าไหร่138 137พี่ผมแพ้มันสู้มันไม่ได้เอาถ้าแพ้มันแกก็ลดลงมาต่อย135สิบีบให้ลงมาต่อย135ให้ได้แกจะได้ชนะมัน นี่คุยเป็นมุกสนุกสนุก คุยกับศิวกรเมื่อเช้าสบายสบายพี่โจก็เขียนประวัติให้ถามบอกซ้อมดีซ้อมดี วันนี้ก็บอกพร้อมที่จะเจอและพร้อมที่จะย้ำแค้น นี่คือข้อมูลของหงแดง ชั่งก่อนชก ชั่งก่อนชก อาทิตย์หน้าก็เจอกับหงแดงอีกแหละชั่งก่อนชกหงแดงจะมาดู นักมวยของแต่ละคนที่มาชั่งก่อนชกเนี่ย ซ้อมที่ไหนแต่ไม่บอกเรทไม่บอกราคานะไม่บอกว่าใครมาดีไม่ดีแต่จะบอกว่ามาพร้อม คิดกันเอาเอง ติดตามกันเอาเองอ่านสีหน้าแววตาหงแดงกันเอาเองว่ามันเป็นยังไงน่าสนใจไหมนี่คือข้อมูลเบื้องต้น ที่แฟนมวย FC หงแดงสมควรที่จะได้รู้ว่า ชั่งก่อนชกนักมวยแต่ละคนมาดีไม่ดี หงแดงมีวิธีการสื่อสารแล้วก็พยายามจับใจความเอาให้ได้ วันนี้ หมดเวลาแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวสักครู่หงแดงจัดรายการถอดรหัสมวยไทยมันๆ ก็สามารถติดตามได้สวัสดีครับ